สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ไม่ได้เจอนานเลยนะครับสำหรับช่องหลักของ YouTube ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้มาพบมาเจอผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับไฮไลท์ของเดอะกานต์นั่นเองนะครับที่หยิบยกฟุตบอลดีๆฝากอีก 6 คู่รวมไปถึงตัวเน้นแล้วก็ชุดตรงการ 3 ด้วยที่มาเสริมกันนั่นเองนะครับใครพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะครับฝากเคาะแบบกดไลค์กดหัวใจให้ผมหน่อยนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการลงคลิปหน้าช่องต่อไปด้วยแล้วกันนะครับไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์วันนี้จะเล่นในบ้านเจอด้านของออสเตรีย คู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับส่วนคู่ที่ 2 สวีเดนเจอด้านเซอร์เบียนะครับคู่นี้ยังเหลื่อมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างสวีเดนนะครับส่วนคู่ที่ 3 ฝอยทองโปรตุเกสวันนี้เล่นในบ้านเจอด้านของโครแอตหรือว่าโครเอเชีย คู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างโปรตุเกสและติดกำแพงบางบนเต็มเกมไปนะครับส่วนคู่ที่4นะครับเดนมาร์กจะเล่นในบ้านเจอด้านนอร์เวย์นะครับคู่นี้นะครับดูจาก head to head หรือว่าผลงานทั้งคู่ผมยังเลือกเชียร์ที่นอร์เวย์นะครับและติดกำแพงบางบนเต็มเกมนะครับส่วนคู่ที่ 5 เบลเยียมเล่นในบ้านเจอด้านลักเซมเบิร์กนะครับคู่นี้ยังมองเบลเยียมอยู่ด้วยขุมกำลังตัวหลักค่อนข้างที่จะครบเครื่องกว่าคู่นี้มองเบลเยียมและติดกำแพงบางบนเต็มเกมนะครับส่วนคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายสเปนจะเล่นในบ้านนะครับส่งท้ายและจะเจอทางด้านของไอร์แลนด์เหนือ คู่นี้มองที่สเปนและติดกำแพงสูงแรกและก็เต็มเกมนะครับส่วนตัวเน้นวันนี้ 10K นะครับหยิบยกให้เป็นปองร่างของโปรตุเกสนะครับส่วนชุดตรงกลาง3วันนี้นำทัพมาโดยทางด้านสวีเดนโปรตุเกสและก็สเปนนั่นเองนะครับ3ตัวชัวร์จริงของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนใครที่ได้ติดตามที่อยากได้มากกว่านี้ก็อย่าลืมไปดูนะครับใต้คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับสำหรับวันนี้เดอะกานต์บ้าบอลต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆปังนะครับสวัสดีครับ